สวัสดีค่ะ ให้เห็นฟ้าสวยๆนะคะ เมื่อวานมานอนได้ เพราะมี เมฆ แต่วันนี้สีฟ้าสวยมากค่ะ มันก็จะแตกต่างกับสีฟ้าที่ไปเที่ยวนอร์เวย์นะคะ แต่ เห็นไหมคะว่าฟ้าเดียวกัน นู่นมองเห็นเครื่องบินอยู่ข้างบนนะคะ เห็นเครื่องบินลอยอยู่ข้างบน ถ้าไปอยู่ข้างบนก็จะเห็นเครื่องบินบินสวนมาสวนไปนะคะ บินคู่ขนานกันไป โอ้สนุก แต่วันนี้ก็เห็น บรรยากาศสวยๆเอาภาพสวยๆมาฝากนะคะ มันสวยมากๆค่ะ มันก็สวยที่อยู่ในกล้องนะคะ แต่ถ้าใครมาเห็นด้วยสายตามันจะโอ้มันได้บรรยากาศมากๆ ฟ้าก็สวย นะคะ แต่ขออยู่ในร่มนะ <laughs> แดดจะเริ่มจัดแล้วค่ะ ทะเลที่ระยอง บรรยากาศที่ระยอง อากาศดีทะเลสวย ก็ สำหรับใครที่ อยากจะมาเที่ยวได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลา ใครไม่มีเงิน เราต้องบริหารแล้วนะคะ ว่าจะทำยังไงให้มีเวลามีเงิน นะคะอยู่กับมุมมองนะ บางคนอาจจะไม่อยากมาเที่ยวแบบนี้นะ แต่ถ้าเราได้มีโอกาสก็ให้เปลี่ยนบรรยากาศดูนะคะ เราอาจจะชอบก็ได้หรือไม่ชอบก็ได้นะคะ แต่ละคน มี ความคิด ทัศนคติมีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่อันนี้ก็กระแตก็มองว่าโอ้มันสวยดีก็เก็บภาพมาฝากนะคะ ที่ได้ชีวิตวันนี้ก็ขอบคุณออนไลน์นี่แหละ ไม่ได้ทำงานประจำมา5 ปีแล้ว ออกจากงานประจำมา5 ปีแล้วค่ะ แต่ก็โชคดีมากๆ ที่วันนี้สื่อโซเชียล ที่โทรศัพท์มือถือทั้งแพลตฟอร์มต่างๆ Facebook YouTube TikTok ต่อทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ที่เชื่อมโยงให้เราได้มาเจอกัน ในออนไลน์ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ได้สนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ลืมนะ ขอบพระคุณทุกคนซาบซึ้งทุกคนมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าอดีตหรือ ปัจจุบันนะคะ ที่สนับสนุนกันมาตลอดเนี่ยค่ะ ให้ได้มีชีวิตนะคะ เมื่อก่อนก็ทำงานก็ต้องขอบคุณอาชีพจริงไหมคะ เมื่อละออกจากงานประจำก็ขอบคุณอาชีพอีกเลยค่ะ ที่เลี้ยง ตัวครูกระแตแล้วก็ดูแลครอบครัวแล้วก็สามารถคืนกลับสู่สังคมได้ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นพลังงานที่ดีๆ ให้กันและกันนะคะ ก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะเก็บภาพมาฝากสวัสดีจ้าแม่หลง มาเที่ยวระยองจ้ะแม่หลง ยินดีนะคะ เอาภาพสวยๆมาฝากจ้า อยู่ระยองจ้ะแม่หลง อยู่ระยองนะคะ ส่วนใหญ่ก็ กลางวันจะอยู่ ในห้องแอร์เย็นๆสบายๆนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดก็ไปติดตามกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะขึ้น ห้องแล้ว ให้เห็นบรรยากาศเนาะ เมื่อวานก็มานอนเย็นสบายพาโนรามาตรงนี้นะคะ คนไทยมักกลัวแดดนะถ้าต่างชาติก็ชอบเลยแหละ ถ้าต่างชาติก็ชอบเลยที่ไปที่นอร์เวย์ค่ะ เขาก็ ช่วงเขาเรียกช่วงซัมเมอร์ของเขาเนาะเขาก็มา ลุยแดดปาร์ตี้กันคนเยอะมากค่ะแต่คนไทยไปก็อากาศ เย็นหนาวนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงคะสวยไหม โอ้ฟ้าสวยทะเลสวยมากๆเลย ทุกคนอ่ะมองนะยังไม่อยากขึ้นเลยอยู่มุมนี้กันละกันเพิ่งมองมาเห็นโอ้โห ฟ้าสีฟ้า สีทะเล แล้วตรงนู้นนะคะเป็นก้อนภูเขานะ สีฟ้าสีทะเลอันนี้ตึกที่แต่ละพักนะคะก็มีโซน A โซน B นะคะB A B C นะคะ A B C แล้วก็ D นะคะโอ้โห เขาก็จะแบ่งโซนเนาะ ที่พัก วันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันอังคารใช่ไหมคะวันนี้วันอังคาร ใช่ป่ะคะวันอังคารนี่แหละพอทำออนไลน์ก็จะมักจะลืม อยู่เรื่อยๆเลย เพราะเราไม่ต้องจำวันเพราะไม่ได้ทำงานประจำแล้วค่ะ ทำออนไลน์ทุกคนก็ถามว่าทำอะไร ก็จับโทรศัพท์ไลฟ์สดนี่ค่ะโพสต์คลิปทำวิดีโอ เมื่อก่อนก็จะเป็นคนที่ ทำทีมมาตลอดนะคะทุกคนจริงๆก็ทำทีมมาตลอดก็สอนให้ทุกคน สามารถพัฒนาทักษะของตัวเองได้ค่ะมันก็จะมีเรื่องทีมขายใช่ไหมคะทีมขายแล้วสามารถให้ทีมขายขยายทีมได้อย่างเงี้ยค่ะ มันถึงจะอยู่รอดนะคะทำคนเดียวมันก็ เหนื่อยนะจริงๆอ่ะ ออนไลน์มันก็ต้องมีทีมค่ะมีทีมทุกคนนะคะที่มาช่วยสนับสนุนการไลฟ์สดการโพสต์การทำคลิปหรือมาแชร์อย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เป็นประโยชน์เพราะมันเป็น อาชีพที่คนทำแล้วสามารถมีรายได้อย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยชาติ อย่ามาบ่นว่าเราไม่มีรายได้นะคะไม่ต้องบ่นเลยว่าเราไม่มีรายได้เพราะหลักๆค่ะเงินมันหาง่ายมากๆเลยค่ะเงินมาหาง่ายเงินในอากาศเงินมันลอยอยู่ในอากาศนี่แหละค่ะมันก็จะให้เห็นเนาะแล้วก็มาพักได้นะอากาศดีบรรยากาศดีค่ะ ที่ ระยองทุกคนมาได้นะ บางคนบอกว่ามาไม่ได้ ไม่มี เวลาไม่มีเงินเนี่ยค่ะเราก็หาโอกาสหาเวลาหาเงินนะ มาค่ะ ให้รางวัลกับชีวิตตัวเอง โอ้ตรงนี้มีร่มๆนะคะ ให้เห็นบรรยากาศก่อนเนาะ แล้วก็ได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ ถ้า เราผ่อนคลายเราผ่อนคลายนะ เราผ่อนคลาย แล้วตอนนี้ก็จะมีเตียงให้นอนให้นั่ง ให้พิงหลังอย่างนี้นะคะ มันสบายมากๆเลย มันรู้สึก มองภาพไปด้วยกันนะคะมองภาพไปด้วยกัน ปล่อยให้ใจสบายๆอย่างเงี้ยค่ะมองภาพไปด้วยกันแล้วก็ฟังเสียงคลื่นไปด้วยกัน สบายๆ มันสบายสบายโอ้ฟ้าสวย โอ้โห ฟ้าสีฟ้าสีเมฆ มันสวยมากๆค่ะ ถ้าเมฆบ้านเรา จะเป็นประมาณนี้ค่ะต่อไปที่นอร์เวย์เมฆเขาเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะมันสวยก็สวยคนละแบบนะคะแต่มันคือความสวยอะค่ะ สีฟ้าสีทะเลเห็นไหมคะ มันคือ พลังงาน เรามาชาร์จพลังงานนะคะเพื่อจะได้พลังเงินค่ะโอเคไหมคะพลังงานกับพลังเงินเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยค่ะ เรามาชาร์จแบตกัน สวยมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะ ขอบคุณสื่อโซเชียลว้าวนู่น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 เห็นไหมคะเห็นเครื่องบินไหมเนาะ ครูกระแตมองด้วยตาเปล่าเห็นเครื่องบินนะ แต่มองด้วยตาเปล่าเห็นเครื่องบิน อยู่บนฟ้า รู้ไหมคะว่าตอนที่ไป ที่นอร์เวย์ค่ะเครื่องบินก็จะบินแบบเนี้ยแต่ความเร็วเร็วมากก็เทียบจากเวลาเครื่องบินเขาบินผ่านกันนะคะ ฟิวเลยนะคะฟิวเลยค่ะแล้วก็ จะเห็นเวลาเครื่องบินบินผ่านเมฆค่ะเขาจะมีเห็นเมฆเป็นปล้องเลยนะคะที่หลายคนมองว่าเหมือนพญานาคหรืออะไรอย่างนั้นเลยนะคะ จริงเป็นเครื่องบินเขาบินผ่านแล้วจะมีเขาเรียกเหมือนควันใช่ไหมคะแต่จริงๆเป็นเมฆอะผ่านเมฆอะเหมือนเวลาขับรถอะเหมือนฝุ่นประมาณนั้นนะคะแต่นี่เป็นเครื่องบินนะก็เห็นภาพนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ จะว่าสวัสดีจ้า ให้ดูบรรยากาศด้วยกันนะคะฟินฟินจ้าสวัสดีค่ะทักทายกันได้นะคะเจ๊ว่าสบายดีใช่ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ก็เป็นคนชอบสีฟ้านะบอกให้เลยสีฟ้า อากาศทะเลมันกว้างค่ะตอนที่ไปนอร์เวย์ฟ้าก็สวยฟ้าก็สวยมากๆก็ไปย้อนดูได้นะคะคลิปวิดีโอที่ทำอะค่ะ ท้องฟ้านอร์เวย์ก็จะอีกแบบหนึ่งท้องฟ้าที่นี่ก็อีกแบบหนึ่งมันคนละ แบบอะค่ะมันคนละแบบแต่มันสวย <laughs> มันสวยแล้วมันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเลยค่ะ สวยนะคะ ก็แบบพอเราหลับตามันก็รู้สึกว่าสบายมากๆค่ะ ผ่อนคลายรู้สึกว่าโอ๊ยโชคดีมากๆเลยค่ะอยากจะเอาความโชคดี แบบนี้มาให้นะคะ ก็จะเนี่ยค่ะมันจะนอนแบบเนี้ย นอนแล้วก็ดูเห็นไหมคะถ้าใครมีโอกาสเนาะเราก็มานอนชิวๆตอนนี้ฝั่งนู้นจะเป็นแดดแต่ฝั่งนี้ก็จะ โชคดีหน่อยมันเขาจะมีเนี่ยค่ะ มีตึกมาบังเดี๋ยวสักพักก็ ไม่ได้ละแดดจะมาอย่างเงี้ยค่ะ แดดจะมา แต่เราก็อาศัยแบบนี้แล้วก็ได้ยินเสียงนกกันไหมคะเสียงนกเนาะ ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ มันสวยมากๆเลยค่ะมันเห็นแค่ตรงนี้นะแต่ถ้าเรามาด้วยตัวเองค่ะมันได้สัมผัส สายลม เสียงของธรรมชาตินะคะ อะไรที่มันเป็นเสียงธรรมชาติมันผ่อนคลายมากๆถึงบอกโอ๊ยลาออกจากงานประจำไม่ได้ทำงานประจำจับโทรศัพท์ทำออนไลน์มันเหมือนไม่ได้ทำงานนะคะมันเหมือนได้ใช้ชีวิต รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตจริงๆเมื่อก่อนมันจะมีเรื่องของการทำงานใช่ไหมคะเจ้านายเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้มันคือออนไลน์ชีวิตที่เราสามารถเลือกได้ออกแบบชีวิตได้อย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าอ๋อ โอ้ยมีอาชีพออนไลน์อยู่บนโลกใบนี้ต้องขอบคุณมากค่ะเกิดมาทันยุค ออนไลน์นะคะ ก็คิดถึงสมัยก่อนนะสมัยก่อนนานมาแล้วค่ะ อยู่ที่ทุ่งนาคิดตามนะคะทุ่งนา4-5 โมงเย็นเป็นเวลาที่แบบ แดดร่มลมตกนะที่ทุ่งนา เขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลี้ยงวัวแล้วก็พาวัวควายจะกลับ เข้าคอกของเขาใช่ไหมคะแต่เรารู้สึกว่ามันสบายจังเนี่ยค่ะความรู้สึกนั้นมันยังอยู่เห็นไหมคะ สัมผัสด้วยความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆตอนนี้ก็มาเจอความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆแล้วนะ หลังจากทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะทานอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จละ เราก็มาเจอแบบบรรยากาศแบบเนี้ย นี่ค่ะเราเลือกเวลาเลือกใช้ชีวิตได้ ไม่เร่งรีบ ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมาเหนื่อยนะ เมื่อก่อนก็ลูกสาวชาวนานี่แหละค่ะทำงานด้วยเรียนด้วยทำงานด้วยเรียนด้วย แต่พอย้อนไปมันก็สบายดีนะมันก็สบายดีจนถึงปัจจุบันเอารู้สึกว่าชีวิตดีดีจังเลยนะคะ ชีวิตดีดีค่ะมี happy ดีค่ะ เฮ้ย ผ่อนคลาย เดี๋ยวก็แต่ขอจบไลฟ์นะ เดี๋ยวจะวางโทรศัพท์แล้วจะผ่อนคลายตัวเองสัก5 นาที10 นาที สบายๆเก็บบรรยากาศนี้ความฟิน มันต้องได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะยั่วๆค่ะกับไลฟ์สดนี้นะคะให้ทุกคนเลือกใช้ชีวิตนะคะเราจะเป็นไปตามที่เราคิดใช่เลยพระพุทธเจ้าบอกไว้อย่างนั้นเราจะเป็นไปตามที่เราคิดก็ฝึกความคิดให้มีความสุขนะคะ ชีวิตมันก็มีแค่นี้ค่ะความสุข จะมีเงินหรือไม่มีเงิน เราเลือกได้จะมีเวลาหรือไม่มีเวลาเราเลือกได้ แต่เวลาที่มีทุกคนก็มีเท่ากันเงินทุกคนก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ จะมากจะน้อยอยู่ที่ตัว คุณเองจริงไหมคะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณที่อยู่ตรงหน้าและคนที่ย้อนมาดูไลฟ์สามารถกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความสุขดีนี้ให้กับผู้คนนะคะอย่างน้อยก็เห็นสีของฟ้าความมั่งคั่งเหลือเฟือจงบังเกิดกับทุกคนค่ะ บ๊ายบาย